<laughs> นี่จะมาปล้นบ้านคนกันนะ หลังนี้แหละ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
เออใจเย็นเด้อ
เดี๋ยวไปแอบรอ เจ้าของบ้านไม่เห็นหรอกเจ้าของบ้านตาถั่ว
เขาไม่มีตาเขาตาบอด
เดี๋ยวล้มลงเอ๊ะลงไปโอเค
บ้านหลังที่เท่า ผู้สาวนี่ผู้ใดวะ
บ้านหลังที่11
มาแล้วบอกล่ะคำแพงดักต้น
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไออยู่นี่เอาจะนอนเข้าไปเอาเหรอ
ไม่กูกินกูหาป่ะ ตามมาแล้ว
แหวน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 คาถาตัวแตกโอ้โห
โอ้โห
โดดออกโดดออกเลยกูโดดออกเลย โดดออกเลย
ฮึบ
เห็นแล้วกูโดดออกเลยไว้ก่อน
โอเคนะทุกคนจะไปปล้นบ้านกันค่ะ
กูนี่โดด
ตูมอ้าว what อ๋อ นั่นแหละไม่เป็นไรรอครูดาวก็ได้ ทำไมรู้สึกว่าตัวละครมันสเก็ตสเก็ตวะ ใช่ไหม
ยังไง
ดูดิมันสเก็ตอะ แบบอันลื่นๆอะใช่ไหม
ดูเลยเดินลื่นๆแบบเลยเลยเหรอ
ใช่
เดินน้ำแข็ง มายัง โอ้ยทำไมเขามายืนเฝ้าอย่างเงี้ย โอ้ย แต่พี่ปิดไฟงี้หนูก็สวยสิคะ พี่คะ
ในบ้านหลังไหน
ก็อยู่ต้นใต้บ้านอะ ว้าบออกมาเลยก็ได้ก่อน
ไม่
มีหลายคนก็ด้วย
ฮึบ ปิดไฟนี้ก็สวยเลยสิคะ ออกรีบออกไปกันต่อไปบ้านหลังนู้นในรู้ตู้เซฟไหม
หลังไหนวะ
หลังนั้นอ่ะ
ตรงข้ามบ้านหลังเนี้ยนะ
จะรีบไปเลยไหมล่ะ
เขายังไม่สร้างนะ
นี่ไงเนี่ย
หลังที่เท่าไหร่ล่ะ
15
เออกูถามหมายเลขอีที่พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
กลับไปเลยไหม
หาที่แอบครับพี่ครับพี่ครับ
ไม่มึงสิเวนกู มันก็ไล่ตามกูใหม่เลย
ไม่รู้ มึงรอต่อไปเดี๋ยวแค่นี้เอง
เขาเริ่มเข้าบ้านตัวเองแล้วนั่น
ผมพูดที่กลัวสิเว้ย
ก็เขาเข้าไปแล้วไม่ผิดนะ
เขาขึ้นมาข้างบนแล้ว กูเห็นกูมีตาเข้ามาแล้ว ใช่บ้านหลังนี้เหรอวะ บ้านหลังนี้กูไม่มั่นใจเลยว่าตู้เซฟอยู่ไหน แต่มันต้องมีมุมลับของบ้าน
ปิดไฟนี้ก็สวยสิครับ
ง่าย
จะรอตู้เซฟอะ
ใช่แป๊บนึงนะ
ห้องไหนห้องไหน
ไปบ้านหลัง11ก่อนไปบ้านหลัง11ก่อนเพราะมันขึ้นอันแรกเลย แล้วมาแอบตรงบ้านหลังที่16
โอเคตรงไหน รออยู่พุ่มไม้น่ะแถวๆลงรถอะ
แต่
โอเค
ซีเรียสเรื่องปล้นบ้านนะ แล้วมึง
แอบ เนียนไหมกู
ออกมาแหวะไอ้ก้อน
โอเค เอามาละไป อะไรต่อ
แป๊บนึงนะ
อุ้ยตอนเช้าแล้วอ่ะ
กูขอเล่นเท้าแมวหน่อยได้ปะสปีกเกอร์แมนมาจากไหนวะ
เช้าแล้วอ่ะไม่ทันแล้ว เขาตรงมาจะแบนกูละ เร็วๆกูรอให้อยู่
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วโอ้ยนอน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  ไปพอเถอะกูไม่ไหวแล้วกูไม่อยากปล้นละ
กูจะเลิกอัดแล้ว
กูจะไปหาป่วนคนแบบหลอกให้รักแล้วกลับไป
กูจะคลิปแค่นั้นแหละแล้วกูจะ หยุดโอเค
ถ้าแต่งตัวตรงนี้
ตอนนี้เราก็จะ
ก่อนมาเป็นคิตตี้โดเรมอนชิปนามอนกับกูไหม
เราจะเลิกเล่นแล้วเพราะว่า กูเหนื่อยแล้ว
อ้าว
กูจะแอบหาตัดคลิปต่อเนี่ย
เป็นแค่นี้จริงๆ
แค่นี้เลยเดี๋ยวจะกลับมาเล่นอยู่
เล่นก่อนไม่ได้หรอ
ก็จะเลิกคลิปแค่นี้แหละบ๊ายบายแล้วอันนี้อะไรเนี่ย จะมาปีนขึ้นปีนลงอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ใคร